ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Bangkok Comic Con นะคะ ตอนนี้นะคะพี่ๆของนักเขียนของ Let's Comic นะคะ ก็ได้มาวาดภาพพี่บอนนี่ มีทั้งหมดนักเขียนทั้งหมด4ท่าน เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครบ้าง
นี่ไงใช่ป่ะ เดินออกไปเลยต้องรอบอสใช่ป่ะ กลับ
พี่กลับเลยเหรอ พี่หมูวาดเสร็จแล้วมาดูมาดู นี่เป็นของพี่หมูใจพัก กระต่ายหนัง ก็อันนี้ของพี่โน้ต แล้วก็เป็นของพี่ดาวุฒกับพี่เดดวงค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกันว่านักเขียนการ์ตูนแต่ละคนมี inspiration อะไรที่จะมาวาด อ่ะดาวุฒ
อ่าฮะ
ทำไมวาดรูปนี้คะ เป็นภาพของอะไร
ภาพของอะไรอ่ะ ก็
บอกสิ
<laughs> ก็ไอตัวซอมบี้บอยไง
อ๋อ ซอมบี้บอย
นี่เป็นแบ็คซอมบี้บอยตัวตาดำ
เป็นมัสคอตเหรอ
อ่า
อ๋อ ส่วนคุณเดอะดวงนะคะ ก็วาดมัสคอตของตัวเอง เป็นแบ็คบอย กำลัง ค่ะเก่งมากแล้วก็ของพี่โน้ตแล้วของพี่โน้ตนะคะ ยามเย็น ร้อนจะตายบอกยามเย็น ก็เป็นตัวละครของแต่ละท่านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้พบกันที่งาน Bangkok Comic Con ในวันที่ 5 พรุ่งนี้วันที่ 5 ป่ะ ในวันที่ 5 จนถึงวันที่เท่าไหร่ เฮ้ย ไม่มีใครบอก
7 7 7 7
7 วันที่ 5 ถึงวันที่ 7 นี้ที่
ใช่ปะวะ
Bangkok Comic Con ไปเจอกับ Let's Comic ได้แล้วก็บูธต่างๆเลยนะคะ แล้วเจอกันที่พารากอนฮอลล์